โรงเรียนบ้านสนาราย สาขาบ้านหนองตะคลอง สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านสนาราย สาขาบ้านหนองตะคลอง มีการนำนโยบายขับเคลื่อนมาตรฐานสถานศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ โดยนำโมเดล สาม เอส โฟร์ บี เค ดี ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ดังนี้ โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกัน โรงเรียนบ้านสนาราย สาขาบ้านหนองตะคลอง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต มีทักษะที่จำเป็นต่ออนาคต ได้แก่ หนึ่ง Smart Learning สู่ Knowledge หรือฉลาดรู้คือการเรียนรู้จากแหล่งข้อมูล รวมไปถึงประสบการณ์จริง แสวงหาความรู้รอบตัวอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านสนาราย สาขาบ้านหนองตะคลอง จัดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง Smart Thinking สู่ Brain หรือฉลาดคิด คือมีทักษะคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ สามารถเชื่อมโยงความคิด มองเห็นปัญหาและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านสนารายสาขาบ้านหนองตะคลอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมทางวิชาการที่ให้ผู้เรียนคิด และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง สาม Smart Doing สู่ Development หรือฉลาดทำ คือการลงมือปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น รู้จักปรับตัวและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โรงเรียนบ้านสนาราย สาขาบ้านหนองตะคลอง มีกิจกรรมชื่อ ขยะมีชีวิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยกิจกรรมนี้เป็นการนำซองกาแฟ และถุงนมโรงเรียนที่เหลือใช้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิเช่น หมวกและที่ใส่แก้วแบบหูหิ้ว ทั้งนี้เป็นการฝึกสมาธิ ไหวพริบ และอาศัยทักษะการประดิษฐ์อย่างมากอีกทั้งยังเป็นการฝึกทักษะอาชีพของเด็กนักเรียนอีกด้วย